โอ้ เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยฮะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโรงเกลือฮะ หาซื้อข้าวแลงครับ หาอาหารเย็น โอ้รถหลาย รถหลายกว่าคน อันนี้มันมีกันสั่นเย็นบ่60เฟรม
มันขึ้น มันบ่ขึ้นแดงมันบ่ ไอ้ถึงคำว่า 4K
บ่หน้าแดง
เออ 4K
ขึ้นสีฟ้า
เออ
โอ้บ่ได้บ่ได้ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดหูเลย
ใส่ยึด
โอ้เสื้อผ้าหลาย
ว่าที่หยุดไปน่ะเงียบ
เดินไปสักหน่อยฮะของเยอะ
โอ้ไม่ได้เหลือ4,600พออีนั่นมันโอนมาให้
โอ้ลูก
ลองนะป๋าลองได้เลยป๋า หลายช่องนะ ช่องหน้า
ของแพงครับของแพง ของแร่ครับ
ช่อง
โอ้
ไปโลกวะ
<laughs> แต่หนัก หนักครับ
หลายรุ่น
ได้หรอ คนหลาย เห็นยัง โอ้โห โอ้กีตาร์ไอ้ตาโตงาม
ไก่เท่าไหร่
5 บาท
กี่ไม้
ไม่เอา
อ๋อ
เอาหาแม่ก่อนนะแม่
ไก่กี่ไม้
เค้ก
แปดไม้
โอ้หมูอีกแล้ว
ทอด
โอ้ซี่โครงน่ะ
เดี๋ยวไว้ทำไมไม้หนึ่ง
ค่ะไม่รู้มันหยิบไง
อ๋อ
ของกินเยอะมากก็เลย เดี๋ยวก่อนนะซื้อไอ้แพง อาหารเขียว
โน่นด้านหลังก็มี
นี่เหรอ
เข้ามาข้างในเป็นโซนอาหารการกินฮะ ข้างนอกมีแต่เสื้อผ้าของใช้ ของเยอะ
รถไหนเดี๋ยวก็
<laughs>
บ่มีครับ เบิดเนื้อเบิดตัวแล้ว เส้นเอาปะเอาไปย่ำเองได้ปะ
เนี่ย
ไปดู
เขาบ่ทันได้คน
อ๋อสุกอ๋อดิบ มีสุกมีดิบ
มาด้วยกันครับ
ขอดูก่อน อ๋อมีน้ำจิ้มให้ด้วย
แยกแยก
ไปบ้านเฮากันยังค่อยไปเทศอยู่
เทใส่ในถุงเขย่ารถ
อันนี้เป็นแถมให้เป็นต้นมันเฮาหรือเป็นยับไทย
ไป
ไทยผู้ไหนได้นะ
เนาะก็ของบ้านเฮานั่นล่ะพริกป่นข้าวคั่วบักนาว
อ๋อผมมีจังซี่นำเลย
เอาอันหนึ่ง
ไม่มีเครื่อง
ข้างล่างเห็นไหมลูก สแกน
โอ้เก่งมาก โอ้ของหลาย
ข้างหลังก็เหลืออีกหลายอยู่
มันหลานหน่อยๆมันเลยแหย่กันหลาย
ได้เอา อาหารสำเร็จรูปอีกวะดีกว่าไม่ต้องเอาแล้ว แกงอ่ะร้านนั้นนะ ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องแล้วไม่ได้กินหลายไปนะ
บ่ได้กินหลายปานนั้น
เอาได้ไกลละ
นะ โอ้แหนม แหนมเยี่ยมแหนม โดนัท
เอาไปลองท้องไหม นี่สามเครื่องที่ว่า
อะไร
เพื่อเอาไปลองเห็ดอยู่บ้านเนาะ
อ๋อโอ้ ก็ลำบาก
ใส่
กินยัง
กล่อง
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ้าว ลองท้องก่อน
อ้าว
นี่ได้ห้องน้ำ
เดี๋ยวห้องน้ำ มีแต่ป้ายห้องน้ำอยู่ไสบุ
ตื่น
ซื้อแม่บักคันว่าแบบสีชมพู เอวลอย
เออ มันขนาดต้นไหนล่ะ
จ้ะ เยี่ยม
นี่เด้
คันมันใส่หม้อนี่สิเอวลอยบ่
หน้าหนาว
ร้อยเดียว
นั่น
อ๋อร้อยเลยสิ
เขามีกระเป๋าในตัว
โอ้ มันเป็นแนวบังหัวก่อนนะ
มันสิพอดีมันก็โหด
แต่ว่า โอ้อันใหญ่กว่านี้นะ ระวัง
นี่ซื้อจั่งซี้ไปให้ป้าแปร ตรุษจีน
หมาอะไร
<laughs> หมาจำบ่ได้
เอ้าได้ละห้องน้ำ
จักเห็นแต่ป้ายบ่เห็นห้องน้ำ
น้ำเขาออกเขาก็วนออก
เข้าเขต ที่นอนละ เขตผ้าห่มละ
เกิดสำเพ็ง
แต่กี้หลายหลายอันหมู่เป็นถุงเป็นถุงอยู่บ้าน
เออ
โอ้อากาศ
มอไซค์ไปบ่
เริ่มมืดแล้ว
หรือเราต้องเข้าไหนเลย
ไปทางไหนครับ
ไม่เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวอะไรใช่ เฮ้ยเสียวินแม่นบ่
ฮะ
แม่นเสียวินบ่หรือหยัง
แม่นอยู่อุปกรณ์ที่นอน
อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวแม่ไปใส่สีอื่นมา
โอ้อุปกรณ์ตั้งแคมป์ ไม่ใส่หน่อยพร้อม หน่อยโพด
ครับเล็กหน่อย ของคุณเด้ ชมพู่นี่ โอ้
เพิ่นแฮ่งมักชุดเป็นขน
ได้บ่เนี่ย แม่นบ่
ถ้าอั่นเป็นขนเหลืองๆอยู่บ้านมันก็ใส่ดี
โอ้นี่มันตอนนั้นเป็นชุดหมี
เป็นชุดเดียวเลย โอ้อุ่นดีซะเนาะเดี๋ยวนี้
มันยาวกว่ามัน <laughs> 3 ขวบแต่มันตัวสั่น เออมันตัวใหญ่แต่มันตัวสั่น
โอ้หน่อย
มันก็เล็กเกิน ของคนตัวอ้วนแต่ว่ามันขาสั่น บ่ได้ดอก มันก็สิได้แค่นี้ เออมันตัวเหียน เรานี่บ่ปากหวาน
โอ้อากาศเบิดละ ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลิขสิทธิ์สิเข้าข้อย